สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครูอีกแล้วนะครับคุณครูชุติเดชนะครับในเรื่องของการเมืองการปกครองสำหรับในวันนี้นะครับเมื่อ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยไปหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตยนั่นก็คือ ประชาชนอำนาจสูงสุดนะครับอยู่ที่ประชาชนและแน่นอนว่าการที่ประชาชน จะเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองในการตัดสินใจบางอย่างนะครับมีผลกระทบต่อประชาชนโดยตรงฉะนั้นเราจึงต้องเข้าไปมีนะครับส่วนร่วมทางการเมืองเพื่อให้ทางรัฐบาลนะครับได้จัดสรรทรัพยากรให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนหรือรวมถึงช่วยในการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นในวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องของการมีส่วนร่วมทางประชาธิปไตยเราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า ในสังคมประชาธิปไตยนะครับพลเมืองทุกคนนะครับจะต้องมีสิทธิและมีหน้าที่นะครับฉะนั้นพลเมืองของเรานะครับในขั้นเริ่มแรกเลยนะครับพลเมืองของเราก็ควรจะมีคุณธรรมมีจริยธรรมคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมนะครับปฏิบัติหน้าที่ของตนเองตามวัฒนธรรมประเพณีนะครับรวมถึงเคารพซึ่งกันและกันมีจิตอาสานี่คือขั้นพื้นฐานของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นในการมีส่วนร่วมขึ้นไปอีกนะครับความรับผิดชอบมีส่วนรวมนะครับคิดถึงส่วนรวมมีการยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับมีความอดทนอดกลั้นเคารพต่อกฎหมายนะครับมีความรู้ความเข้าใจในการเมืองของเราเป็นอย่างดีนี่คือขั้นที่สองส่วนขั้นต่อมานะครับเป็นพลเมืองที่มีความเข้มข้นอย่างมากนะครับนั่นก็คือ การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเพื่อนร่วมประเทศเพื่อนร่วมโลกนะครับเชื่อมั่นในความยุติธรรมของสังคมนะครับการวิพากษ์วิจารณ์การคิดแบบมีวิจารณญาณรวมถึงการเข้าไปมีส่วนร่วมการแก้ปัญหาด้วยนะครับฉะนั้นนักเรียนจะเห็นสาม step นี้ นะครับนักเรียนลองดูสิครับว่าลองกลับมานั่งทบทวนตัวเองก่อนว่านักเรียนล่ะอยู่ในขั้นไหนขั้นที่หนึ่งที่ครูบอกไป หรือขั้นที่สองหรือขั้นที่สามสำหรับในสังคมประชาธิปไตยนะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะมีส่วนร่วมให้ไปจนถึงขั้นที่สามนั่นก็คือเราต้องรู้จักวิพากษ์วิจารณ์นะครับคิดแบบมีวิจารณญาณนะครับมีส่วนร่วมทางการเมืองในการแก้ไขปัญหาบนพื้นฐานของความรู้ความเข้าใจเชื่อมั่นในความยุติธรรมรวมถึงเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ยึดมั่นนะครับในความหลากหลายนะครับเคารพซึ่งกันและกัน นะครับรวมถึงอดทนอดกลั้นด้วยนะครับนักเรียนเราต้องอดทนอดกลั้นต่อความคิดเห็นที่แตกต่างจากเรานะครับนี่คือพลเมือง นะครับแต่แน่นอนว่าการจะไปถึงขั้นที่สามได้ เราต้องเข้าไปมีส่วนร่วมครับและในวันนี้เราจะเข้าไปนะครับทำความรู้จักทำความเข้าใจการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยของเรากันครับสำหรับการมีส่วนร่วมทางการเมืองมาดูความหมายกันครับนักเรียนความหมายนั้นก็คือการกระทำใดๆนะครับที่เกิดขึ้นด้วยความเต็มใจ นะครับอาจจะใช้วิธีที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ได้นะครับเพื่ออะไรครับนักเรียนครับเราเข้าไปกระทำต่างๆมี action นะครับกระทำการต่างๆ เพื่อนะครับมีอิทธิพลต่อการเลือกนโยบาย เพราะบางอย่างจริงๆครับนักเรียนส่งผลกระทบต่อเราเช่นราคาสินค้าเกษตรถ้าราคาตกต่ำมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้ประชากรนะครับที่เป็นเกษตรกรต้องออกมาเรียกร้องนะครับรวมถึงนะครับการได้รับความเดือดร้อนจากเศรษฐกิจนะครับการออกมาเรียกร้องเหล่านั้นก็เพื่อให้รัฐบาลหันมาสนใจรวมถึงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ หรือ การบริหารของภาครัฐต่อการเลือกผู้นำนะครับผู้นำที่เราเลือกไปตามระบอบประชาธิปไตยไม่ดำเนินนโยบาย ตามกระบวนการที่ได้แถลงไว้หรือให้สัญญาไว้กับประชาชน เราก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับที่จะนะครับคัดค้านนะครับหรือต่อสู้นะครับทางการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นหรือระดับชาตินะครับนักเรียนไม่จำเป็นจะเป็นระดับชาติเสมอไปแต่ในระดับท้องถิ่นถ้าเกิดเราเกิดการพบการทุจริตเกิดขึ้น นะครับเกิดการ แสดงการประพฤติมิชอบเกิดขึ้นเราก็เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่กว้างมากครับนักเรียนแต่หัวใจสำคัญคือเราต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจไม่มีใครบังคับขู่เข็นให้เราออกไปนะครับหรือไม่มีใครบังคับขู่เข็นให้เราต้องนะครับยื่นหนังสือหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อการตัดสินใจของผู้มีอำนาจนะฮะนี่คือความหมายกว้างๆก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจกันนะครับต่อมาครับนักเรียนมาดูลักษณะครับลักษณะอย่างแรกเลยก็คือการมีส่วนร่วมทางการเมืองแบบถูกกฎหมายนะครับแบบถูกกฎหมายมีอะไรบ้าง หัวใจสำคัญ นะครับของประชาธิปไตยนั่นก็คือการเลือกตั้ง นะครับการเลือกตั้งคือการแสดงออกอย่างชัดเจนในฐานะผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยคือเอาเสียงของเรานะครับอำนาจของเรา ไปเข้าคูหาแล้วกาให้กับคนที่เราสนใจอยากจะให้เป็นผู้นำ นะครับคนที่เราไว้ใจคนที่เราเห็นความสามารถคนที่เรารู้สึกว่านโยบายนั้นตอบสนองฉะนั้นการเลือกตั้งปฏิเสธไม่ได้ครับนักเรียนว่าเป็นหัวใจของประชาธิปไตยถ้าปราศจากการเลือกตั้งก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับลำดับต่อมาก็คือการลงประชามติ เรื่องบางเรื่องรัฐบาลบางครั้งต้องการที่จะใช้มติมหาชน นะครับมติคนส่วนใหญ่นะครับนักเรียนเหมือนที่ครูเคยบอกไปว่านะครับอย่างเช่นอังกฤษนะครับจะออกจากสหภาพยุโรปนะครับหรือการลงประชามตินะครับเรื่องของการรับร่างรัฐธรรมนูญนะครับของไทยเองฉะนั้นนี่คือการตัดสินใจของประชาชนคือพูดง่ายๆว่า เจ้าของอำนาจอธิปไตยคือประชาชนเราให้อำนาจในการตัดสินใจกับประชาชนดีกว่าในการดำเนินนโยบายนี่ก็เป็นการที่ลงประชามติที่เราน่าจะเคยคุ้นชินกันนะครับหรือเคยได้ยินกันส่วนลำดับต่อมาการมีส่วนร่วมที่ถูกตามกฎหมายนะครับนักเรียนก็คือการประชาพิจารณ์ การประชาพิจารณ์พูดง่ายๆว่า รัฐบาลหรือผู้มีอำนาจต้องการที่จะอยากรู้ว่าประชาชนคิดเห็นอย่างไร เพื่อเอามาประกอบการตัดสินใจ ถูกไหมครับอย่างเช่นการจะตั้งโรงงานการจะก่อสร้างนะครับสิ่งที่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมสิ่งที่กระทบต่อชุมชนก็อาจจะต้องมีการทำประชาพิจารณ์เพื่อให้นะครับประชาชนที่อยู่หรือได้รับผลกระทบได้แสดงความคิดเห็นนะฉะนั้นนี่คือการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่ถูกต้องตามกฎหมายมีกฎหมายรองรับชัดเจนแบบที่สองนั่นก็คือการมีส่วนร่วมแบบที่ผิดกฎหมายนักเรียนคงเคยเห็นนะครับทั่วโลกมีแน่นอนการเดินขบวนประท้วงลงไปในท้องถนนนะครับการอารยะขัดขืนนะครับต่างๆที่แสดงถึงความไม่พอใจนะครับหรือการนะครับต้องการที่จะไม่ทำตามคำสั่งของรัฐบาลขัดขืนคำสั่ง นะครับการขัดขืนคำสั่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีส่วนนะครับในการแสดงถึงความมีส่วนร่วมนะครับในทางการเมืองด้วยนะครับเพราะว่าขัดขืนกับคำสั่งที่มันไม่เป็นธรรมครับนักเรียนนะครับสมมุตินะครับบางอย่างเช่นถ้าหัวหน้าห้องของเรานะครับออกคำสั่งที่ขัดต่อคำสั่งของครูนะครับหรือขัดต่อคำสั่งของโรงเรียนหรือขัดต่อศีลธรรมบางอย่างเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ทำตามหรืออารยะขัดขืนนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของการมีส่วนร่วมในลักษณะของการผิดกฎหมายแน่นอนว่าการลงท้องถนนนะครับก็อาจจะทำให้การจราจรติดขัดส่งผลกระทบต่อผู้อื่นนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมทางการเมืองแต่อย่างไรก็ตามในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็ให้นะครับเสรีภาพในการชุมนุมไว้ด้วยนะครับก็มีเหมือนกันนะครับฉะนั้นลักษณะการมีส่วนร่วมก็มีอยู่สองประเภทอย่างที่ครูได้แจ้งให้กับนักเรียนได้รับทราบกันแล้วนะครับซึ่งอันนี้ครูขออนุญาตนะครับยกตัวอย่างบุคคลนะครับที่พูดถึงการอารยะขัดขืนนะครับโดยเป็นเขาเรียกว่านะครับเป็นผู้นำนะทางจิตวิญญาณเป็นผู้นำนะครับในการต่อสู้เรียกร้องอำนาจนะครับอธิปไตยนะครับเรียกร้องเอกราชนะครับจากอังกฤษนะครับคนนี้นะครับชื่อดังทั่วโลกนะครับนั่นคือมหาตมะคานธีนะครับในปีช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบ นะครับอดีตผู้นำนะครับมหาตมะคานธีนำการต่อสู้เพื่อเอกราชที่เรียกว่าหลักอหิงสานะครับก็คือใช้สันติวิธีนะครับอย่างเช่นการบอยคอตนะครับการขัดขืนคำสั่งนะครับของอังกฤษนะครับหลังจากนั้นนะครับช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับอินเดียจึงได้เอกราชนะครับจากประเทศอังกฤษโดยการนะครับ การนำนะฮะการต่อสู้นะครับผ่าน หลักการของ อารยะขัดขืนนั่นเองนะครับ ลำดับต่อมาครับนักเรียนครับนักเรียนมาดูกันนะครับว่ารูปแบบการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย อย่างคราวที่แล้วคุณครูเคยบอกกับนักเรียนว่าเอออาจารย์ครับระบอบประชาธิปไตยทางตรงเนี่ยมันมันไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอครับมันหมดไปตั้งแต่ในช่วงของยุคสมัยกรีกแล้วไม่ใช่เหรอแต่แน่นอนว่าเหมือนที่ครูบอกไปว่าในเรื่องของการปฏิบัติอาจจะไม่มีนะครับแต่แน่นอนว่าแนวความคิดของประชาธิปไตยทางตรงยังอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับและยิ่งจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำไปเพราะแน่นอนว่านะครับการให้อำนาจไปสู่ประชาชนนะครับเหมือนการนะครับให้อำนาจ ของผู้เป็นเจ้าของได้ตัดสินใจจริงๆฉะนั้นระบอบประชาธิปไตยทางตรงแนวคิดหรือ concept นี้ก็ยังคงอยู่ ผ่านอะไรล่ะครับนักเรียนนักเรียนจะเห็นว่าพลเมืองของรัฐทำหน้าที่เป็นสภา นะครับมีการลงประชามติ นะครับเมื่อสักครู่ไงครับนักเรียนจำได้ไหมว่าการลงประชามติคือการให้อำนาจการตัดสินใจกับประชาชนกลับคืนไป ว่าตกลงแล้วอยากจะกำหนดอนาคตของตัวเองอย่างไร นะครับฉะนั้นการทำประชามติก็นับได้ว่าเป็นการใช้รูปแบบประชาธิปไตยทางตรงอีกเช่นเดียวกัน นะครับคือรัฐบาลรู้สึกว่าการตัดสินใจนี้มันใหญ่หลวงนะมันกระทบต่อคนส่วนใหญ่ก็ให้อำนาจกับประชาชนกลับคืนไปนะฮะหรือการเข้าร่างเสนอกฎหมายโดยประชาชน นักเรียนคงเคยเห็นตามข่าวนะครับว่ามีการล่ารายชื่อนะครับเพื่อเสนอร่างกฎหมายที่กระทบต่อประชาชนหรือกฎหมายบางอย่างที่อาจจะล้าหลัง นะครับที่อาจจะไม่สามารถนะครับสนองกับความต้องการของประชาชนได้ประชาชนก็รู้สึกว่าและการทำงานของรัฐบาลก็ล่าช้าเหลือเกินครับ ฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการเสนอร่างกฎหมายใหม่ๆนะครับเพื่อต้องการนะครับที่จะพัฒนานะกฎหมายให้ก้าวทันโลกเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นกฎหมายของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ในปัจจุบันนี้กลุ่มของคนที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับในการเสนอร่างกฎหมายนะครับแล้วก็ต่อมานั่นก็คือการถอดถอนผู้แทนรายบุคคลทั้งสภาก็แน่นอนว่าเราจะเห็นว่าเอ เราต่างหากที่เป็นคนเลือกผู้แทนของเราไปทำหน้าที่ในสภาฉะนั้น ก็ควรจะเป็นการตัดสินใจของเราอีกเช่นเดียวกันว่าในเมื่อผู้แทนที่เราเลือกไปประพฤติโดยมิชอบนะครับรวมถึงบางครั้งอาจจะลุแก่อำนาจใช้อำนาจในทางที่ผิดนะครับรวมถึงนะฮะทุจริต นะครับมีกลไกทุจริตมากมายนะครับจนเป็นที่ประจักษ์นะครับแน่นอนว่าเราในฐานะที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยก็มีสิทธิ์ที่จะล่ารายชื่อเพื่อเสนอถอดถอนผู้แทนรายบุคคลได้ นะครับ ระบอบประชาธิปไตยทางอ้อมการมีส่วนร่วมของเรานะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายนะนั่นก็คือการเลือกตั้ง ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าคำกล่าวนะครับบางอย่างนะบางคำกล่าวก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเลือกตั้งนะครับหรือเขาบอกว่าปากกาเนี่ยนะครับมีแสงยานุภาพมีอานุภาพที่ร้ายแรงกว่ากระบอกปืนด้วยซ้ำไปนะครับเพราะเป็นการเลือกตั้งจากประชาชนเป็นอันเสียงอันบริสุทธิ์นะครับฉะนั้นการเลือกตั้งถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับต่อมานะครับนักเรียนจะเห็นว่าจากประชาธิปไตยทางตรงและประชาธิปไตยทางอ้อม ยังมีข้อจำกัดอยู่ครับยังมีข้อจำกัดที่บางครั้งเนี่ยนะครับประชาธิปไตยเมื่อบริบทมันเปลี่ยนคนเพิ่มมากขึ้นครับนักเรียนกลุ่มคนมีความต้องการหลากหลายเพิ่มมากขึ้นเช่นคนพิการก็มีความต้องการแบบหนึ่งนะครับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศก็มีความต้องการอีกแบบหนึ่งนะครับกลุ่มที่เป็นสมัชชาคนจนก็มีความต้องการอีกแบบหนึ่งนะครับกลุ่มที่เป็นเกษตรกรก็มีความต้องการอีกแบบหนึ่งฉะนั้นจะทำอย่างไรล่ะให้ความ หลากหลายเหล่านั้นนะครับได้ถูกนะครับสนองตอบได้ฉะนั้นเราจึงต้องมีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆฉะนั้นประชาธิปไตยไม่ใช่การหยุดนิ่งและตายตัวนะครับนักเรียนประชาธิปไตยเป็นกระบวนการที่พัฒนาไปเรื่อยๆนะอย่างเช่นประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมนะครับใช้ประชาธิปไตยทางตรงผสมกับประชาธิปไตยตัวแทนเลย นะครับคือเราไม่แยกแล้วเราเอามาผสมกันเลยนะครับว่าเอ๊ะประชาธิปไตยทางตรงก็มีจุดดีนี่นาประชาธิปไตยทางอ้อมก็มีจุดดีฉะนั้นการเอาจุดดีของสองระบอบประชาธิปไตยสองแบบนี้มาผสมรวมกัน ก็ทำให้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมเพิ่มมากขึ้น นะครับคือการลดอำนาจรัฐและเพิ่มอำนาจให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุดถูกไหมครับนักเรียนจำได้ไหมครับที่ครูเคยบอกไปว่าเมื่อใดก็ตามถ้าอำนาจไปรวมอยู่คนคนเดียว เมื่อนั้นก็จะเกิดการลุแก่อำนาจเกิดขึ้นได้นะครับหรือใช้อำนาจในทางที่ผิดได้ฉะนั้นการจะต้องลดอำนาจรัฐและเพิ่มอำนาจประชาชนจึงเป็นแนวทางหนึ่งที่จะทำให้ประชาธิปไตยนั้นยั่งยืนครับนักเรียนนะก็เลยเกิดการผสมกันก็อย่างเช่นมีภาคประชาสังคมนะครับเครือข่ายต่างๆนะครับภาคประชาชนในการออกมาต่อสู้เรียกร้องนะครับนักเรียนคงจะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรกลุ่มคนยากคนจนนะครับหรือกลุ่มคนที่นะครับมีความหลากหลายทางเพศอย่างที่ครูเคยบอกไปนะครับก็จะตั้งกันนะครับเป็นกลุ่มรวมกลุ่มเป็นกลุ่มภาคประชาชน นะครับหรือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ นะครับจากภาครัฐก็อย่างเช่นการสร้างเขื่อนนักเรียนบางที่นะครับได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างของรัฐบาลนะครับทำให้วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนไปนะครับจากที่เคยมีวิถีชีวิตประกอบวิถีชีวิตนะโดยการหานะครับปลานะครับทำประมงพอมีการสร้างเขื่อนชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ก็ออกมาต่อสู้เรียกร้องนี่คือการประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมคือเปิดโอกาสให้เลยนะครับอย่าใช้วิธีการในทางที่ผิดกฎหมายเลยเข้ามามีส่วนร่วมในการนะครับกำหนดวิถีชีวิตของตนเองนะส่วนระบอบประชาธิปไตยที่เนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินนะฮะคือการถกแถลงเมื่อสักครู่จำได้ไหมครับว่าพลเมืองที่อยู่ขั้นสูงสุดคือเราต้องวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้เราต้องสามารถใช้วิจารณญาณนะครับในการรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ฉะนั้นเป็นความพยายามที่จะแก้ไขปัญหานะฮะข้อบกพร่องประชาธิปไตยแบบตัวแทนที่นักเรียนจะทำอะไรจะต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการที่ยุ่งยากและซับซ้อนมากๆจนบางครั้งเนี่ยนะครับทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยหรือเสียงของประชาชนไม่ไปถึงผู้มีอำนาจจริงๆฉะนั้นจะทำอย่างไรดีนะครับทำให้ประชาชนนั้นนะสามารถแสดงความต้องการของตัวเองได้นะครับนั่นก็คือมีการมีส่วนร่วมภาคพลเมือง นะครับมีการรวมกลุ่มเป็นภาคพลเมืองนะครับเป็นกลุ่มนะฮะทางการเมืองที่มีความ active นะครับมีความเข้มข้นมีการประชุมกันมีการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะครับเพื่อสาธารณะนี่จะเห็นนะครับว่า ประชาธิปไตยอย่างที่ครูเคยเรียนไปว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ นะครับเราต้องมีจิตสำนึกสาธารณะเพื่อความเป็นอยู่ของเพื่อนเพื่อความเป็นอยู่ของสังคมและก็เพื่อความเจริญของโลกของเราด้วยนะครับ ทีนี้กลไกการมีส่วนร่วมนะครับนักเรียนก็จะเห็นอย่างที่ครูได้บอกไปนะครับการจัดตั้งเป็นพรรคการเมือง นะครับนักเรียนเป็นสมาชิกพรรคการเมืองก็ถือว่าพรรคการเมืองเป็นกลุ่มที่จะเอาความต้องการของเราไปปฏิบัติให้เป็นจริง นักเรียนเลือกตั้งนักเรียนเลือกที่นโยบายนโยบายนี้อุ้ย ตอบสนองกับเราจริงๆเลยนโยบายนี้นะครับอย่างเช่น มีการออกนโยบายเกี่ยวกับการศึกษาโอ้ให้เรียนฟรีให้สิทธิเรียนฟรีให้มีนโยบายนะครับเกี่ยวกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสมมุตินะครับนักเรียนก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยนโยบายนั้นเนี่ยเราได้รับผลกระทบจริงๆด้วยและเรารู้สึกว่าเป็นผลดีกับเราเราก็เลือกคนนี้ นะฮะฉะนั้นการที่เรานะครับจัดตั้งเป็นสมาชิกพรรคหรือพรรคการเมืองนี้เนี่ยตอบสนองกับอุดมการณ์ของเรา นั่นก็ถือว่านักเรียนไปมีส่วนร่วมแล้วนะครับเพราะให้พรรคการเมืองเข้มแข็งเมื่อพรรคการเมืองเข้มแข็งพรรคการเมืองก็จะทำหน้าที่นะครับแทนเรานะครับอย่างเต็มที่ต่อมาคือการเลือกตั้งอย่างที่เรียนไปแล้วเนาะการเลือกตั้งคือการเลือกผู้แทนของเรานะครับหรือการเข้าชื่อเสนอกฎหมายนะฮะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้านะฮะเสนอชื่อกฎหมายในรัฐธรรมนูญปัจจุบันนะครับหรือการออกเสียงประชามตินะครับเพื่อหามติของประชาชนนะฮะการทำประชาพิจารณ์นะครับเรื่องราวที่กระทบต่อตัวเรานะครับเรามาดูนะครับว่าแล้วสิทธิการมีส่วนร่วมนะครับทางการเมืองนะของประชาชนในรัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้นะครับ ได้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเลยนะครับ รัฐธรรมนูญอย่างที่นักเรียนทราบกันแล้วว่าเป็นกฎหมายสูงสุด นะครับกฎหมายอื่นจะขัดไม่ได้เลยนะฮะนะครับเมื่อเรายึดถือนะครับว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของประเทศฉะนั้นสิทธิการมีส่วนร่วมได้ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญชัดเจนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิทธิการออกเสียงเลือกตั้ง นะครับให้เราไปออกเสียงเลือกตั้งจัดตั้งพรรคการเมืองเข้าชื่อเสนอกฎหมายออกเสียงประชามตินะครับตรวจสอบองค์กรนะครับองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะฮะฉะนั้นนี่คือ สิทธิที่ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเลยนะฉะนั้นเรามีสิทธิเต็มที่ในการตรวจสอบและถ่วงดุลนะครับ ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าและประโยชน์ล่ะทำไมเราต้องเข้าไปนะครับนักเรียนจะเห็นว่าคุณภาพการตัดสินใจดีขึ้น นะครับคือบางครั้งการที่ อย่างตัวครูเองความรู้ความสามารถของเราก็อาจจะไม่ได้มีนะครับความรู้ความสามารถในอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเรามีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้แต่เราไม่มีในเรื่องนี้ แล้วเราต้องไปตัดสินใจเรื่องที่เราไม่ถนัดเราก็เอาอย่างนี้แล้วกันให้ประชาชนได้มามีส่วนร่วม นะครับคุณภาพการตัดสินใจก็ดีขึ้นนะครับนักเรียน นะครับเราให้เสียงส่วนใหญ่ตัดสินนะครับรวมถึงใช้ต้นทุนน้อยด้วยครับนักเรียนลดความล่าช้าลงคือให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของได้เข้าไปมีส่วนร่วมเลยรวมถึงสร้างฉันทามติ นะครับฉันทามตินี่สำคัญมากนะครับนักเรียนเมื่อสังคมใดก็ตามที่เกิดความขัดแย้งมากๆนะครับจากความหลากหลายของกลุ่มความต้องการ นะครับกลุ่มนี้ต้องการแบบนี้กลุ่มนี้ต้องการแบบนี้กลุ่มนี้ต้องการแบบนี้แล้วอะไรล่ะ แล้วเราจะก้าวเดินไปได้อย่างไรฉะนั้นการสร้างฉันทามติจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับคือการสร้างนะครับความนะไว้เนื้อเชื่อใจและนะครับเป็นการสร้างสิ่งที่เห็นพ้องต้องกันนะครับและแน่นอนว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองคือหลีกเลี่ยงนะครับนักเรียนให้เกิดการเผชิญหน้าและเลวร้าย นะครับหลีกเลี่ยงเลยนะครับเพราะอะไรครับถ้านักเรียนรู้สึกว่าตัวเองไม่รับความเป็นธรรมถ้านักเรียนรู้สึกว่าตัวเองไม่รับการนะครับคุ้มครองหรือความปลอดภัยหรือเศรษฐกิจกินดีอยู่ดีสิ่งจำเป็นที่สุดคือการเผชิญหน้าและแน่นอนว่าการเผชิญหน้าจากประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ไทยแต่เป็นประวัติศาสตร์โลก เมื่อเราปิดกั้นการมีส่วนร่วมทางการเมืองแน่นอนว่าประชาชนจะลุกขึ้นมาเพื่อทวงอำนาจนะของประชาชนเองฉะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าที่เลวร้ายที่สุดความขัดแย้งทางการเมืองที่เลวร้ายที่สุดฉะนั้นเราจงเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมทางการเมืองดีที่สุด ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับนักเรียนครูมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นกิจกรรมนะครับที่เรียกว่า Storyboard ครูอยากให้นักเรียนลองสำรวจ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องในโรงเรียน นะครับหรือในชุมชนของเรานะครับที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยครับนักเรียน การมีส่วนร่วมนักเรียนเคยไปมีส่วนร่วมนะครับกับการตัดสินใจ นะครับนักเรียนไม่ต้องไปถึงภาพการเมืองระดับชาติก็ได้ครับนักเรียนนักเรียนเอาแค่การมีส่วนร่วมกับโรงเรียนการมีส่วนร่วมกับชุมชนนักเรียนมีส่วนร่วมอย่างไรแล้วนักเรียนเอามาเขียนเป็น storyboard วาดภาพประกอบรวมถึงแต่งเรื่องราวให้น่าสนใจนะครับโดยใช้ข้อมูลที่นักเรียนรู้นะครับหรือได้รับทราบมาจากการอธิบายของครูเมื่อสักครู่แล้วมาแต่งเป็นเรื่องราว storyboard สั้นๆแล้วนำมาส่งครูนะครับต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอพอไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาเรียนรู้เรื่องการเมืองการปกครองกันในคาบต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน